พี่จุยนะคะ ช่วงเย็นค่ะ
สวัสดีครับนุ้ยครับ
เอาละค่ะ มาอัปเดตช่วงเย็นกันนิดนึงนะคะ สถานการณ์พรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อ
ก็ ดูอาการแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยก็น่าจะปิดร่วงนะฮะ
ค่ะ
ตลาดหุ้นยุโรปเปิดมาช่วงบ่ายนะฮะก็ทรงๆครับ นะฮะก็บางตลาดอยู่ในแดนลบบางตลาดบวกเล็กน้อย นะครับก็คือ
ค่ะ
ประเด็นในเรื่องของเมื่อคืนนี้เรื่องของคุณเจอโรมพาวเวลก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยกดดันนะเชิงลบต่อตลาดหุ้นทั่วโลกอยู่นะครับแนวโน้มก็ยังคงเป็นในลักษณะแบบนั้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนบ้านเราเองเนี่ย
เราละ
นะบ้านเราเอง Set 50 Future ช่วงบ่ายๆนะเมื่อสักครู่นี้มีดีดๆขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 959.58 จุด นะครับช่วงบ่ายมีลักษณะของการดีดขึ้นมา
ดีขึ้นค่ะ
ซึ่งมันก็ อยู่ในโซน นะ โซนที่ เราให้ไว้ช่วงเช้า ก็คือ 957 จนถึง 961 นะเป็นโซนในการ
961
เปิด short สำหรับคนเทรดเล่นสั้น
ค่ะ
นะครับส่วนเป้าหมายทางด้านล่างนะยังคงคล้ายๆเดิม นะฮะก็คือ แถวบริเวณ 953 นะฮะจนถึงแถวแถว 949
ค่ะ
นะครับซึ่ง ช่วงเช้าลงไปโลแถวๆ950นะครับช่วงบ่าย โลสุดของช่วงบ่ายก็แถวๆ954 953นะก็ยัง วิ่งอยู่ในกรอบนี้ นะครับ
ค่ะ
ส่วนใน time frame daily เราก็ ยังคงอยู่ short นะฮะยังคงอยู่ฝั่ง short แล้วก็ stop เนี่ยให้ดูกันที่ 966นะรอบนี้เนี่ยเราฝืนถือ short นะฮะแล้วก็ถอย stop มาที่966จุดครับ
ค่ะเอาล่ะ TFEX แล้วทองคำหน่อยค่ะ
ทองคำโอ้ช่วงบ่าย
<laughs>
มีดีดมาบ้างเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะไม่ดีดซะแล้วนะแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจยุโรปบางตัว ออกมาเนี่ยดี ตัวเลขผลผลิตภาคอุตสาหกรรมของเยอรมัน ออกมา 3.5% นะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยดีดมาบ้าง
ค่ะ
นะซึ่งมาทำไฮแถวๆ 1,815 เหรียญ
อืม
นะครับ ในการเทรดเล่นสั้น 4 ชั่วโมงเนี่ยนะเรามีแนว rebound short คือ 1813 ไปถึง 1820 นะครับ
อ่า
ก็ช่วงบ่ายก็ได้เห็นการดีดตัวบ้าง ก็ถือเป็นจังหวะในการ rebound แล้วก็ short นะครับ ส่วนเป้าหมายทางด้านล่าง 1806 ซึ่งค่ำคืนนี้เนี่ย นะครับค่ำคืนนี้ ตัวเลข ADP Non Farm อ๋อก่อนที่ไปถึงค่ำคืนนี้ ช่วงประมาณสัก5โมงเย็นมีตัวเลข GDP ของยูโรโซนก่อน
ยิง อืม ค่ะ
ซึ่งคาดหน้าว่าจะทำให้ทองร่วง ส่วนช่วง night session ประมาณสัก2ทุ่มเศษๆนะครับ ADP Non Farm ก็คาดว่าน่าจะทำให้ทองร่วงเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ช่วงบ่ายเนี่ยที่เห็นมีอาการ rebound มา ก็ เทรดเล่นสั้นก็เปิด short นะครับ แล้วก็เป้าหมาย
ค่ะ
take profit 1806 ก็ไปลุ้นช่วง night session นะครับ ส่วนใน time frame daily แน่นอน เราอยู่ฝั่ง short stop 1856
ค่ะ
ส่วน trailing stop นะครับ ให้ดูที่ 1835 ครับ
ค่ะโอเค ได้เลยค่ะทีนี้ไปดูตัวดอลลาร์บาทกันบ้างดีกว่า
ดอลลาร์บาท
ค่ะ
เมื่อวานทะลุมา
<laughs>
แรงนะวันนี้ทรงๆ ล่าสุด 35 บาท
ค่ะ
นะครับ เราก็กลับมาอยู่ฝั่ง long กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Stop loss ดอลลาร์บาทอยู่ที่ 34.45 บาท
ค่ะ
ตัวถัดมา ดอลลาร์เยน
อืม
ดอลลาร์เยนอ่อนวันนี้อ่อนค่าต่อจากเมื่อคืนนี้นะครับ
ค่ะ
นั้นขา long ถือ stop loss 135.84
ค่ะ
ถัดจากดอลลาร์เยน ยูโร
ยูโร
ยูโร ไม่ค่อย rebound เลยเนาะทองยังมี rebound บ้างนะยูโรตัวเลขเยอรมันอุตส่าห์ออกมาดีนะฮะ
อืม
ของเราอยู่ short นะครับ stop loss ยูโรดอลลาร์ 1.0681
ค่ะ โอเคไปดู Single Stock Future กันเลยแล้วกันค่ะ อัปเดตให้หน่อยเผื่อมีตัวไหนเปลี่ยนแปลง
สำหรับ Single Stock นะฮะ BLA ยังคงเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ วันนี้เนี่ยลงไป low 37 30บาท75 แล้วก็ดึงกลับมาที่ 31.50 ก็ยังอยู่ขา
ค่ะ
long นะฮะ Stop Loss BLA 30บาท75
ค่ะ
ถัดจาก BLA ศรีตรัง ศรีตรังวันนี้มีโอกาสโดน
ได้
stop นะฮะ
อืม
stop ศรีตรัง 23.50
ค่ะ
ต่อไปเป็นพฤกษาโฮลดิ้ง วันนี้อยู่ในแดนบวกได้ครับเก่งมากเลย
อืม เยี่ยม
ล่าสุด 13 13.80
ค่ะ
stop 13.50
โอเค
ถัดมาตัวที่อยู่ฝั่ง short
ค่ะ
BDMS วันนี้ดีดมาอยู่ที่28
อืม
28 28 25 อยู่แถวๆนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็ยังอยู่ short นะครับ Stop loss BDMS 30.25 บาท
ค่ะ
ตัวถัดมาเป็นกั
เนาะ
วันนี้ ล่าสุด 57.5 นะอยู่ในโซนแดงๆนะครับ
ค่ะ
ขา short stop loss
อืม
53ถ้วน
ค่ะ
และตัวสุดท้ายเป็น AOT
IoT
AOT ช่วงเช้าเปิดค่อนข้างต่ำช่วงบ่ายๆก็ดีดขึ้นมาบ้าง
ค่ะ
ล่าสุด 69.75 บาท อยู่ฝั่ง
อืม
short stop loss AOT
ค่ะ
72.75 บาท ครับ
ครับผมครบถ้วนเลยนะคะทีนี้มีคำถามที่พี่ๆเขาอยากจะปรึกษาพี่จุ้ยแหละโดยเฉพาะตัวนี้เลยนะคะ CGD ถามว่าเกิดอะไรขึ้นพี่จุ้ยเจอทุบแบบฟลอร์เลยอย่างเงี้ยค่ะควรวางแผนยังไงต่อดีอะคะ โอ้โห
ฟอร์มแบบนี้
โหดจังเลย
คง คือใน time frame weekly เนี่ยก็ อาการไม่ดีไปด้วย
ค่ะ
เมื่อวานนี้เบรกขึ้นไปไม่ใช่สิสัปดาห์ที่แล้ว เบรกขึ้นไปด้วย volume เท่าไหร่นะสัปดาห์นี้นะตบกลับคืนเท่านั้นเลย
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไร ไม่ได้ฮะ นอกจาก ต้องสลัดทิ้ง
อืม ทิ้งเลยนะคะ
ใช่
อืมจะได้ไม่เสียหายไปกว่านี้นะคะ
ลุ้นยากลุ้นยาก
เนาะ อืมอ่ะได้เลยค่ะไปต่อกันที่คำถามนี้ IVL ครับ Oversold แล้วเข้าได้ไหม
ยังครับรอก่อนครับ
ยัง รอก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ SISB นะคะมีทุนอยู่ 25 บาท แนวโน้มจะขึ้นต่อไหมคะ
ผมใช้คำว่ายังได้ลุ้น
ยังได้ลุ้น
ยังได้ลุ้น
อืม
แต่ก็ต้องมีจุด stop นะครับ
ค่ะ
จุด stop อยู่ที่ 24.60 ถ้าหลุด 24.60 หนีออกก่อนครับ
ได้เลย เอาละค่ะ ไปต่อกันตัวนี้เลย True ค่ะ พี่เขารอขายอยู่ขายที่เท่าไหร่ดี
เมื่อวานนี้ย่อวันนี้ทรง
อืม ค่ะ
โอ้เมื่อวานนี้ปิดร่วงแล้วก็ volume เยอะด้วย
อืม
รอขายเท่าไหร่เนี่ยผมว่ามาลุ้นตรงนี้ก่อนดีกว่า
ค่ะ
8.29 บาทต้องไม่หลุด
8 บาท 29นะ
นะครับ ดูที่ 8.29 บาทต้องไม่หลุดก่อนถ้าไม่หลุด
ค่ะ
ยังพอได้ลุ้นดีดกลับบ้าง
โอเค
แต่เมื่อวานวอลลุ่มขายเยอะมากเลย
เยอะนะคะ
ไม่ค่อยสวยในแบบนี้ ครับ
อืม ค่ะเอาละค่ะไปต่อกันตัวนี้เลยถามมาสองตัวขออนุญาตตัวเดียวนะเมเจอร์ค่ะลงมาเยอะควรเสี่ยงรับแถวนี้ไหมคะ
ขอดู weekly โห weekly นี่ low ของ low
โลของโล
แนวรับนี้น่าสนใจ แถวแถวโซน
ค่ะ
16 ต้นๆนะครับ ก่อนหน้านี้เคยเป็นแนวต้าน แนวต้าน เป็นแนวรับ เป็นแนวรับและเด้ง week ที่แล้วก็เกือบเกือบถึงอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ week นี้เด้งกลับ Time frame weekly ยังไม่ได้มองเป็นชุดกลับตัวแต่ว่ามาเผชิญแนวรับใหญ่ มีโอกาสเด้ง ใช้คำว่าเด้งเฉยๆนะ ทีนี้เดี๋ยวมาดู
เด้งค่ะ
time frame daily ก่อนว่าเอ้ยมันเด้งถึงขนาดได้ลุ้นเลยหรือเปล่า
ค่ะ
Time frame daily บอกว่าถ้ายืนเหนือ 1730 วัดกันที่ 1730 นะ ตอนนี้ 1740 นะครับ
730 ค่ะ
ถ้ายืนเหนือ 1730 follow ครับ
โอเค ต่อไปค่ะถามไทยคมค่ะแนวต้านเท่าไหร่พี่จุ้ย
โอ้แนวต้าน แนวต้าน นี่เลย นี่เลย
เท่าไหร่คะ
แถว 1550 ครับ
โอเคน่าจะรอขายอยู่
1550 จนถึง 16 โซนนั้น
ค่ะ
ครับ
อืม ต่อไปนะคะไปดูแบมกันบ้างมีโอกาสจะลงอีกไหมครับพี่เขาอยากจะถัว
ยังไม่ถั่วครับ
ยังนะคะ
ไม่ใช่ยังไม่ลงนะ ยังไม่ถั่ว
เขาไม่ถัว อ่าโอเค BA พี่จุ้ยมองว่าน่าสนใจไหมเหมือนจะทำโลใหม่แล้วนะ
ก็เขาก็ทำมาเรื่อยๆนะ ถ้าดูใน time frame daily แล้วก็ในแง่ของ
อืม
time frame weekly เนี่ยนะฮะหลุด
ค่ะ
1350 นะไม่ดี
อืม
ซึ่งหลุดมา 2 อาทิตย์ละ 2 สัปดาห์ละ
ค่ะ
นะครับ weekly ไม่สวย
อืม
daily ยังครับ ยังไม่ซื้อครับ
อย่างเงี้ย ได้เลยแนวรับ KCE ค่ะ
KCE time frame daily เนี่ยดูดีขึ้นนะครับเมื่อวานปิดเหนือ
KCE อ่ะ
48 บาท วันนี้ย่อลงมาบ้างก็
ค่ะ
ไม่เป็นไรนะฮะ
อืม
ถ้าถามหาแนวรับแนวรับอยู่ที่ 4525
ค่ะพี่
ครับ
ต่อไปนะคะแนวต้าน CBG
CBG
ใช่
เดี๋ยวดู weekly ประกอบ
ค่ะ
ครับ weekly เนี่ย ต้องบอกว่ายังยืนเหนือ 93 บาทได้ ยังถือว่าได้ลุ้นใน
อืม
time frame weekly นะฮะ ยืนเหนือ
ค่ะ
93 daily งัดกลับขึ้นมานะฮะถามหาแนวต้านใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ
แถวแถว104 104 105 แถวนั้นครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะพี่เขาติด BYD ที่ 14.60 บาททำยังไงดีคะพี่จุ้ย
14.60 บาทไกลมากเลย
ใช่
ยอดนี้เลย cut ตรงนี้เนี่ยมันลึกไปละเดี๋ยวขอดู weekly ครับโอ้โหลึกไปละใช่ลึกไปละถ้าจะมา
<laughs> ค่ะ
cut ตรงนี้นะครับ time frame weekly เนี่ยอ่ะแรงขาย เริ่มผมใช้คำว่าเริ่มลดน้อยถอยลงนะแต่ไม่ได้บอกว่ามันหายไปแล้วนะ
ค่ะ อ่า
ไม่ใช่นะเพียงแต่ว่า
น้อยลง
อัตราเร่งมันน้อยลง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ บังเอิญมา เผชิญแนวรับแถวๆ10 บาท 20 10 บาทกว่าๆนะครับ
อืม
โอ้ถ้ามาคัดตรงเนี้ยผมคงไม่ดีกว่า
ค่ะ ไม่นะ
เพราะว่า ต้นทุนค่อนข้างสูงเพราะนั้น
อ่า
ถ้าเป็นผมผมจะรอดูชุดกลับตัว นะครับแล้วก็ค่อยเข้าไปซื้อถัว
ได้เลยพี่
แต่ณตอนนี้
อ่ะ โหมันลงมาเยอะเนาะ BYD
โอ้ก็ดีดแรงเหมือนกันนะเมื่อวานปิด10.50
ค่ะ
บาท อ่ะถ้ามองเรื่องแรงดีดเนี่ย ให้วัดกันที่10.40 บาท
ค่ะ
เมื่อวานปิด10.50 บาท
อืม
ก็ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะถ้าอยากจะซื้อถั่วเนี่ยก็ นิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่แรงดีดเฉยๆอ่ะยังไม่ได้ถึงขนาดว่าเป็นชุดกลับตัว
ค่ะ
แต่ถ้าจะให้ชัวร์เนื่องจากว่าเราติดค่อนข้างสูงอ่ะ
สูงค่ะ
รอดีกว่ารอชุดกลับตัวจริงจังเนี่ย
แล้วเนาะ ได้ อ่ะปิดท้ายกันตัวนี้ละกันนะคะ BWG รับที่เท่าไหร่ดีคะ
โอ้โห
จะรับซะแล้ว
รับที่เท่าไหร่ อ่ะดู weekly ก่อนละกันนะฮะ
ค่ะ
ภาพ weekly เนี่ยก็ยังถือว่ายังได้ลุ้นต่อ รับใหญ่97 ตัง91 97ถึง91
ค่ะ
คือรับใหญ่ของเขาสำหรับ time frame weekly
รับใหญ่ อือฮึ
นะครับส่วน daily ก็แถวๆบาท6สตางค์แนวรับเขาครับ
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะ
อืม
ลงมารับหรือเปล่านะครับ
ค่ะพี่จุ้ยอ่ะครบถ้วนเลยวันนี้ขอบคุณพี่จุ้ยมากๆเลยนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาละค่ะขอบคุณสำหรับคำแนะนำจากพี่จุ้ยด้วยนะคะคุณจรณเวชศักดิ์ศรีนะคะจากทางด้านคลาสสิกออสซิลิตนะคะและก็ท่านต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยต่อเนื่อง